สวัสดีค่ะพบกับช่องดีไฮบายนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปพิสูจน์ว่าพ่อไปทำอะไรนะคะ ดอกไม้อันนี้สวยมากค่ะ แต่มันมีมดแดงนะคะ
ดอกหญ้าตัวน่ะ ไปยัง
นี่นะคะทุกคน เราก็ต้องไปให้ทันพ่อนะคะ เดี๋ยวขอวิ่งนะคะ
มีดอกบัวบ่ไหม
มาเลยค่ะมาเลย นี่ค่ะ แม่
จ๋า
แม่ถือ มะม่วงใหญ่คอ
ถึงเนาะคุณหน่วยใหญ่น่ะบักม่วง
อ้ายเจออีกลูกแล้วค่ะทุกคนอุ้ย เอาจักหน่วย <coughs> ใหญ่ เอาแค่นี้แหละ เอาแค่